โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Map นะทุกคนนะ Minecraft Review นั่นแหละ วันนี้เรามากับ Map นะทุกคนนะ วันนี้เป็น map ที่น้องคนนึงได้ขอไว้นะทุกคน ผมคงหาเมนไม่เจอแล้วเพราะมันนาน ก็ขอเป็น map หนึ่งร้อยวัน เอส ซี พี นะทุกคนนะ ผมก็ได้ทำการหามาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคน แล้วก็ก่อนที่ผมจะปล่อยคลิปนี้ไปผมคงจะทำคลิป อันนี้แหละสอนลง map นะของ เอ่อเขาเรียกว่า Minecraft Windows นะ เป็น Bedrock Edition เนาะ ตอนที่ทุกคนเกิดมาทุกคนก็จะเติดเอ้ย ขอโทษ ก่อนที่ทุกคนเกิดมาทุกคนก็จะเกิดอยู่ที่จุดจุดนี้นะทุกคนนะ ก็คือเกิดมาก็จะมีชีวิตรอดเลยสำหรับผมนะแนะนำให้ลงแบบ addon hardcore ด้วยจะได้แบบตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า ลิ้นพันจังเลย จุดนี้หันไปตรงนี้ทุกคนจะเจอกับตรงนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่า map มันใหญ่แค่ไหนในความคิดผมคือมันเหมือนกับ เออเอาชีวิตรอดในอันนี้นะทุกคนแบบเหมือน map ที่เขาเอาชีวิตรอด เอส ซี พี อ่ะคือเหมือนกันเลยของคอมนะ สร้างเลียนแบบกันเฉยๆอ่ะก็ประมาณนี้เนาะก็จะมีนักโทษมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็กล่องก็เนี่ยมีของด้วย Netherite ด้วยนะโคตรตึงอ่ะดูดิ ไม่แน่ใจว่าในนี้จะมี เอส ซี พี หรือเปล่าคือผมก็ไม่ทราบอ้าวเอาเอาแล้ว ลงมาทำไมไอ้ผมขึ้นไปทำไมเนี่ยผมต้องลงข้างล่างเลย อุ้ย อะไร โคตรตึงโคตรอันตราย อันนี้ก็จะเป็นนักโทษนะ กด trade อะไรไม่ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแบบ โอ้โห นี่ไง ผมเจอละ เอส ซี พี ตัวหนึ่ง ที่โคตรอันตรายเลย แต่เหมือนกับ อันนี้จะเป็น add-on ที่ไม่ดาวน์โหลดไม่สมบูรณ์แน่เลย คือเหมือนมันจะเป็นประตูล็อกใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเป็น add-on เก่าเนาะ เออ นั่นแหละ ก็จะเจอกับตัวนี้เลย คือตีไม่ได้ ถ้าคุณมองแล้วหันหลังไปคือคุณตาย นะทุกคน ตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ด้วย อ้าว ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ เปิดไฟ เฮ้ย ระบบดีอะ ผมชอบ ผมชอบ สงสัย add-on นี้ต้องหามาโหลดแล้วแหละ รีวิวนะ โอเค เราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า คลิปนี้ยาวไหมเนี่ย ก็มีอะไร drop ด้วยเนี่ย ไม่แน่ใจ โอเค map อาจจะดูไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าเป็น map ที่เขาสร้างแล้วก็อาจจะเล่นมาแล้วนิดนึง ไม่แน่ใจ นี่คือผมเดาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค ทุกคนก็จะเจอกับหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ขออนุญาตไม่ลงไปสำรวจ ในความคิดผมก็หนึ่งร้อยวันที่อยู่ก็ขออนุญาตเช็คนะ อืม ก็มีของนะทุกคน ก็มีของ มีของ คือมี มีหมดอะเออเอ้ย แต่ว่าของดีนะ ผมยอมรับของดีนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอันเนี้ย มันเป็นของอะไรไง โอ้ เสียงคือแบบน่ากลัวมาก คือแบบนี้ทุกคนไม่ต้องลงอะไรเสริม เพราะว่าเขาลงมาให้หมดแล้ว เช่นเสียงธรรมชาติ เสียงอะไรสมจริง What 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 the fuck is that เดี๋ยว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 นะ เสียงนี้ <gasps> มันคือ เอส ซี พี นั้นหรือเปล่าวะที่มันแหกปากร้องอะโอ้โห ทุกคน เป็นเสียงที่โคตรน่ากลัวเลย โอ้โห เป็นคนเล่นคนเดียวเนี่ยคือคุณ คุณกรีดร้องแล้วก็กดออกเกมไปแล้วนะ อืม ถือว่าโคตรน่ากลัวเลยอะมีไก่มีอะไร เอ้ย มีโน้ตด้วย เป็น ถ้ายังไง นี่ไง don't go don't go อะไร don't go don't go to the villain เหรอ ใช่เหรอ อ่านถูกไหมเนี่ย เก็บก่อน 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 เออ ก็จะประมาณนั้นนะ คือ เหมือนผมเข้ามาใกล้จุดที่ เอส ซี พี นั่นเกิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูข้างล่างทีว่ามี เอส ซี พี เกิดไหมตามธรรมชาติ อันนี้เป็น เอส ซี พี หรือปรสิตวะ เดี๋ยว ทำไมผมไม่เจอ เอส ซี พี สักตัวเลย ขออนุญาตดูไข่นะ ผมต้องดูไข่ก่อนเลย เหมือนเนี่ย เอส ซี พี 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 เหมือน เอส ซี พี จะไม่เยอะนะทุกคน เป็นน้อยๆอ่ะถ้าผมจะเอามารีวิวด้วยเลยละกัน สำหรับ เอส ซี พี เนาะ โอเค ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างที่จะเกิดในแบบนี้ ก็เป็นแค่เกาะทุกคนพูดง่ายว่าแบบที่ผมมาแจกเป็นแค่เกาะ เดี๋ยวจะมารีวิวสักนิดนึง เอิ่ม เสกไม่ได้ อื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 ม เสกไม่ได้ What the fuck นี่ไม่ใช่ไข่ใช่ไหมเนี่ย ขออภัยจริงที่ผมพูด เอ่อ คำหยาบภาษาอังกฤษเนาะ อ๋อ นี่ไง เอ่อ เอิ่มมันคือ SCP จริงๆว่ะ ผมไม่เคยเจอว่ะ เฮ้ยนี่ขออภัยด้วย เฮ้ยนี่ไง SCP นี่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 เลยเนี่ยที่มันกรีดร้อง เจ้านี่ไงที่มันกรีดร้อง เออก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ map นี้นะคนนะ ตอนนี้คือ map อยู่ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว อ่า แล้วก็ลืมบอกไปว่าไอ้พวกเนี้ยก็อยู่ในนี่คือเป็น shader ของ map นะ ไอ้ตัวพื้นเนี่ยแต่ท้องฟ้านี่เป็นของผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้าละกัน เสียงฟ้าร้องก็ดูรุนแรงมากเพราะว่ามาจาก addon เสียงนะทุกคน เสียงธรรมชาติ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากให้ผมแจกอะไร add-on หรือว่า shader ก็ฝากบอกกันได้เลยแต่ผมจะหามาแจกอันที่ดีที่สุดเนาะ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย